วันนั้นเด็กเขาก็เดินมาบอกครูว่าหนูไม่อยากเรียนต่อแล้ว มันเป็นปัญหาเรื่องทางบ้านเขาสงสารคุณแม่
เธอขอใช้ความสามารถที่มีเพื่อแลกความฝัน
เฮ้ย ทีมชาติเหรอ
กับภารกิจที่ต้องดวลกับเหล่ายูทูบเบอร์
แมตช์พิเศษของรายการที่เราท้าทายน้องครับ โดยเราเอาผู้ใหญ่ 4 คนมารุมเด็กคนเดียว
พี่นิวเร็วที่สุด พี่นิวคนแรก
ผมเป็นผลัดสามผมมีประสบการณ์วิ่งเยอะสุด
วิ่งลู่เหรอ
วิ่งราวครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฤดีเนตรไทยค่ะ ชื่อเล่นชื่อเปรมค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หนูเป็นนักกีฬาวิ่งของโรงเรียนค่ะ ทุกเช้าหนูก็จะมาซ้อมวิ่ง เก็บที่นอนแปรงฟันแล้วก็ลงมาซ้อม แล้วตอนเย็นก็ เริ่มซ้อม 4 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
แสดงว่าหนูอยู่หอพัก
ใช่ค่ะหนูอยู่หอพัก เป็นหอพักเฉพาะนักกีฬาค่ะ หอพักหนูอยู่กัน 9 คนค่ะ ก็ซักผ้าเองเนี้ยค่ะทำกับข้าวกินเอง ดูแลกันเองค่ะ เวลาซ้อมก็เหนื่อยค่ะ แต่ก็สู้เพื่ออนาคตตัวเอง ที่บ้านสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
บ้านเป็นยังไงบ้าง
มัน ก็คือยังไม่เป็นบ้านเลยค่ะ ก็คือห้องก็ยังไม่เหมือนห้องเลย <laughs>
ก็ตอนนี้กับประตูกับบ่มี ห้องน้ำก็ตอนนี้ก็คือ ห้องน้ำตอนนี้ก็ใส่กับยายเป็นหลังเก่าค่ะ ก็อยู่ไปตามที่มี ลำบากสุดๆล่ะค่ะ มีหลายอย่าง กันเป็นหนี้นำ บางเทื่อก็บ่มีก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบมาใช้จ่ายในครัวเรือน บางเทื่อก็บ่มีข้าวกินอยู่ในถัง
คือพ่อกับแม่ให้หนูคิดแต่เรื่องอนาคตตัวเองค่ะแบบทางนี้พ่อกับแม่จะ เต็มที่ จะส่งหนูเต็มที่แต่ก็ได้เท่านี้
x กำลัง3 ลบ 5x กำลัง2บวก 2x บวก 8จำได้ไหมว่าทำอย่างไร วันนั้นเด็กเขาก็เดินมาบอกครูว่าครูหนู ไม่อยากเรียนต่อแล้ว เราก็เลยถามว่าเอาเป็นทำไมถึงไม่อยากเรียนต่อล่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า มันเป็นปัญหาเรื่อง ทางบ้านเขาสงสารคุณแม่ ทางเราก็พยายามที่จะ ปรึกษาหาทางช่วยเหลือกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเพราะเราเสียดายอนาคตของเขา
อนาคต
อนาคตหนูก็อยากเรียนต่อ เพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีแล้ว ให้พ่อแม่ได้อยู่สุขสบาย อยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ
ทีมชาติ
โอ้ เฮ้ย
โอ้ทีมชาติ
ทีมชาติเหรอ
ทีมชาติแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อนางสาวฤดีเนตรไทยค่ะชื่อเล่นชื่อเปรมอายุ 16 ปีมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
น้องเปรม เมื่อกี้เห็นสูตรนี่
สุดท้ายอ่ะ
ทีมชาติอ่ะเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ หนูเป็นทีมชาติกีฬาวิ่งแบบไหนคะ
วิ่ง800 เมตรค่ะ
โอ้
ชุดใหญ่
ใช่ค่ะ
ว้าว
หนูอายุ อายุเท่าไหร่นะคะ
อายุ 16 ค่ะ
16 เป็นชุดใหญ่
ใช่ค่ะ
อุ้ยขนลุกอีกแล้ว
ได้ไปแข่งมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนครับโทษที
ที่กัมพูชาค่ะ
อ๋อ
เป็นไงคะ
ก็ <laughs> ยังไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่เป็นไรแค่
เป็นครั้งแรก
ดีมากแล้ว หนูยังไปได้อีกเยอะ โอ้ลูก วิ่งมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
11 ค่ะ
โอ้4 ปีได้ไปทีมชาติชุดใหญ่ นี่ไม่ธรรมดานะนี่นะอนาคตหนูอยากเห็นตัวเอง เป็นอะไรคะ
อยากเป็นตำรวจค่ะ
อยากเป็นตำรวจทำไมคะ
เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือประชาชนค่ะ
เนาะ
พวกโจรผู้ร้ายวิ่งตามหนู
วิ่งไม่ทันแน่นอน
หนีหนูไม่ได้หรอกเสร็จหมดอะ
ในคลิปอะคุณครูเขาบอกว่ามันมีวันหนึ่งที่หนูตัดสินใจเดินไปบอกครูว่าจะไม่เรียนแล้วทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจบอกครูแบบนั้นนะลูก
สงสารพ่อแม่ค่ะรายได้พ่อแม่น้อย หนูไม่อยากเป็นภาระให้พ่อกับแม่ค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากเรียนต่อค่ะ อยากสอบติดตำรวจค่ะ
หนูไม่ใช่ภาระหนูคือความหวัง อย่าไปดับความหวังท่าน โอเคไหม
นะ
ตั้งใจอย่าไปย่อท้อ
เป็นตำรวจที่เล่นกีฬาด้วยค่ะ
หลายคนเป็นตำรวจเป็นทหาร
อย่างนี้ดี
ใช
นะ
ใช่ใช่ตอนนี้เราอยู่หอพักใช่ไหมครับแต่
่
ใช่ค่ะ
นี้ค่าใช้จ่าย แต่ละวันมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ได้เป็นรายสัปดาห์ค่ะ
อันนี้คือของนักกีฬาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอไหม
ไม่พอค่ะ
ได้กลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่บ่อยไหมลูก
ก็ เสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็กลับไปเจอค่ะ
ท่านทำงานอะไรลูก
แม่ทำงานรับจ้างค่ะ ขายของ ส่วนพ่อเป็น รับจ้างเป็นกรรมกรค่ะ
อืม
ได้เป็นรายวัน
ครับ
บ้านเมื่อกี้ที่เห็นในคลิปอ่ะ มันเหมือนยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สร้างมานานหรือยังคะลูก
4-5 ปีแล้วค่ะ
โอ้ ค่อยๆทำไปอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ยังไม่มีทุนในการต่อเติมเนาะ
ใช่ค่ะ
บ้านที่สร้างอยู่คะหนูรู้ไหมว่าต้องใช้งบประมาณอีกประมาณเท่าไหร่ถึงเราจะสร้างเสร็จ
พ่อบอกว่าใช้งบประมาณ 40,000 ค่ะ
โอเค
ครบเลยห้องน้ำ ประตูทุกอย่างครบ น่าจะ 40,000
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ทุนสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ค่ะ
โอเค
เอานะเอาบ้านก่อน
อ่ะ งั้นวันนี้ต้องโชว์สุดความสามารถสุดฝีเท้านะคะ
ค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เปรมสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากที่เปรมมารายการนะลูกนะดีใจมากท่านผู้การครับทำข้อมูลเขาตั้งแต่หลังซีเกมนะครับรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าสนใจมากอายุเท่านี้ทำไมติดทีมชาติได้แล้วก็พอศึกษาเรื่องราวชีวิตก็พบว่า
ค่ะ
เป็นเด็กที่สู้ชีวิตและควรได้รับโอกาสและ คนทั้งประเทศควรรู้จักเขานะครับซ้อมเยอะไหมลูก
ซ้อมเยอะค่ะ
หนักไหมลูก
หนักค่ะ
ซ้อมหนักขนาดไหนหนูซ้อมยังไง
ก็ วิ่งถ้าแบบ
เช้าวิ่งไหม
วิ่งค่ะ
เย็นวิ่งไหม
วิ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งวิ่งกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งวิ่ง6 วันค่ะ
ท่านผู้การครับมันหนักมากครับมันหนักมากแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันจะมีอาการบาดเจ็บ
ใช่ค่ะ
หนูเป็นบ่อยไหม
เป็นบ่อยค่ะ
ตอนนี้เจ็บอยู่ไหม
เจ็บค่ะ
วันนี้เราเต็มที่นะครับเราเชียร์น้องให้ผ่านภารกิจนะครับจะได้สำเร็จในความฝันที่หนูตั้งใจนะลูกนะ
ค่ะ
ท่านผู้การครับก่อนมารายการนะครับน้องมีทัวร์นาเมนต์แข่งขันและรายการก็ไปบันทึกความสามารถของน้องล่วงหน้าด้วยครับ นี่แหละครับการแข่งขันกรีฑาดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิกเยาวชนยุวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี 2566 ครับ
ต่อไปยังคงเป็น การแข่งขันในรายการที่ 306 วิ่ง 800 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ พวกที่ 2 พวกสุดท้าย
เข้าที่
เพื่อนๆดูหน่วยก้านดีทุกคนเลยครับ ไปแล้วครับ ส่วนใหญ่พี่ๆเขารุ่นเดียวกับเราไหมหรือเราอายุน้อยสุด
ก็รุ่นเป็นหนูเป็นรุ่นอายุน้อยสุด
หนูน้อยสุดในกลุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรจี้เลย
สรีระดูจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะลุงนะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็วิ่งเกาะเขาไปเลยเหมือนกันนะเนี่ย
ร่างกายแค่ 80%
โอ้ร่างกาย 80 เกิดอะไรขึ้นลูก
เพิ่งหายป่วยค่ะป่วยตั้งแต่ กีฬาแห่งชาติที่เมืองกาญค่ะ
โอ้
เฮ้ย
นี่คือหนูเข้าที่สอง
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ดูหนูก็เหนื่อยมากจริงนะลูกโอ้เพื่อนเก่งมากครับ โอ้เนี่ยครับได้ที่สองครับได้เหรียญเงินครับ อายุต่ำกว่า 19 ปี เด็ก 16 ไปแข่ง 19 ครับเหรียญเงินของเรานะครับน้องเปรมครับ ท่านผู้การครับวันที่ไปถ่ายก็น้องได้เหรียญเงินแล้วเราก็เลย คิวรายการไม่ลงตัวน้องก็แข่งต่ออีก2วันแข่งวันที่2กันยา3กันยา4กันยา
ใช่ค่ะ
3กันยาหนูแข่งประเภทอะไรลูก
หนูแข่ง 1,500
1,500 หนูได้เหรียญ
เหรียญทอง
เหรียญทอง3กันยาได้เหรียญทองและ4กันยาลูกแข่งประเภท
3,000 เมตร
3,000 เมตรได้เหรียญอะไรลูก
เหรียญทอง
เหรียญทอง
แหมเรามีคิวไปถ่ายแล้ว
เรามี
เหรียญเงินอันเดียว
ได้เหรียญเงินนะฮะขอให้หนูโทษทีมงานเลยลูกว่าทำให้หนู
ทำไมไม่ไป
ดวงหนูหล่นลงนิดนึงแล้วเข้าใจว่าเขามีการจัดประเภทนักกีฬายอดเยี่ยมด้วยหนูจำได้ไหมว่าใครได้
หนูได้ค่ะนักกีฬา
ยอดเยี่ยม
โอเค
แล้วท่านผู้การครับเชื่อไหมครับ ผมนึกไม่ออกเลยว่าจะมีใครใจร้ายกับเด็กได้ขนาดนี้ก็คุยกับน้องล่วงหน้าว่าน้องจะมากรุงเทพเมื่อไหร่น้องบอกมาวันนี้มาแข่งแล้วก็เลยบอกว่าโอเคถ้าหนูมาแข่งนะพี่ขอนัดถ่ายวันที่5ได้ไหมลูกเขาบอกได้ท่านผู้การครับเราไม่รู้เขาลง3ประเภท เขาลงแข่ง2แข่ง3แข่ง4วันที่5มาแข่งนัดสำคัญของรายการด้วย ท่านผู้การครับและนี่คือ
ไม่ต้องพักเลย
แมตช์พิเศษของรายการที่เราท้าทายน้องครับโดยเราเอาผู้ใหญ่4คนมารุมเด็กคนเดียว นี่คือนักกีฬา4คนของเราครับ คนแรกครับ จำได้ไหมครับ
สวัสดีครับแน็ท กินจุจากช่องแนท vs Food ครับ
พี่แน็ท กินจุครับ พี่แข็งแรงนะครับพี่แน็ทครับ
ปกติแข่งกินวันนี้มาแข่งวิ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าเต็มที่สูสีแน่นอนครับ
ลีลาพี่แน็ทครับ คนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมซาบอนโอน่าฮะจากช่องโอน่า
พี่ซาบอนจากช่อง ohana ครับ
ถึงจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็ยังแพ้คนในใจของเธออยู่ดี
ไม่น่ามาแข่งนะไอ้คนเนี้ย
สวัสดีครับผมเอกละเมอครับ ไอเรามันก็วิ่งเก่งซะด้วยไง ยงยามตำรวจก็หนีมาหมดแล้ว อย่างนี้คู่แข่งก็ว้าวุ่นแย่เลยดิ
เดี๋ยวก่อนครับกล้องนี้ครับ
อ๋อกล้องนี้เหรอฮะ อ๋อผมต้องมองกล้องนี้เหรอ
พี่เอกละเมอครับ และคนสุดท้าย
ไอ้นี่ดูดีสุด
สวัสดีครับผมนิวจากช่อง Fit and Travel นะครับ
พี่นิวครับจาก Fit and Travel
ฝากเตือนน้องเอาไว้ดีๆนะครับก่อนที่จะวิ่งจริงนะว่าวิ่งดีๆระวังลื่นนะครับเพราะพี่เนี่ยทำหัวใจละลายเอาไว้นั่นเองนะครับโอ้โห
ไม่ได้แล้วล่ะ
นี่คือพี่ๆจาก4ช่องยูทูบเบอร์ครับ จะมารุมเด็กคนเดียวครับ
เดี๋ยวแผนของเราเริ่มจากให้นิวก่อนไหมเป็นไม้แรก
พี่นิวเร็วที่สุด
พี่นิวคนแรกให้ผมวิ่งไม้สองไหมผมวิ่งหนียามบ่อย
ผมเป็นผลัดสามผมมีประสบการณ์วิ่งเยอะสุด
วิ่งลู่เหรอ
วิ่งราวครับ
ครับผม
ล่าสุด50 เมตรชายได้ทองมา3เส้น
โอ้ได้เหรียญทอง
สร้อยทองนี่
เป็นนักกินระดับโลกพี่ผมไม้สุดท้ายผมปิดสวยๆเลย
กินนักวิ่งได้ไหม
กินหญ้าเทียม
มาเราลงพลังครับ เฮ้ย
นี่คือการปะทะกันระหว่างพี่ๆทั้ง4กับน้องเปรมครับระยะทาง800 เมตรครับ ยูทูบเบอร์ทั้ง4ท่านเนี่ยจะวิ่งคนละ200 เมตรลองนึกภาพผู้ใหญ่วิ่งแค่200 เมตรครับร่างกายแข็งแรงสูงใหญ่ทุกคนครับมาเจอกับน้องเปรมของเราจะสู้พี่ๆได้หรือไม่
พร้อม ระวัง
น้องวิ่งมาต่อเนื่อง3วันนะครับโอ้โหและนี่คือวันที่4ครับ
เฮ้ยแซงเว้ย
สูสีครับนิวนำละนิวนำละ สบายมาก
วันนี้พี่นิววิ่งเต็มที่จริงๆครับ
มาแล้วมา
สู้ๆพี่สู้ๆ
โอเค
เต็มที่พี่ อย่าแพ้อย่าแพ้ครับ
มา
พี่เอกรับไม้แล้วครับ
ไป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 
เอกสวนมาเอกสวนมา
พี่เอกวิ่งซอยเท้าเร็วมากครับ
ดีมากเอก
เริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละ
พี่เอกหน้าแดงเลยครับ
เริ่มเหนื่อยละ เมื่อกี้
พี่เอก
เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
พี่เอก
เริ่มหมดละ
พี่เอกสู้เต็มที่ครับ200 เมตรครับ
ซาบอน ฝากด้วยครับ
อยู่นี่
เร็ว
เร็ว
เอา
คือ200 เมตรผู้ใหญ่วิ่งใส่ได้เต็มที่เลยครับ
โอ้ยพี่บอลช้าพี่บอลช้า โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วพี่บอลช้า
มียาดมไหม
อะไรนะ
มียาดมปะ
พี่บอลเร็วพี่
เอาแล้วครับ แต่200 เมตรนะครับเร่งได้ครับ
โอ้โหเหนื่อย
เริ่มเร่งเริ่ม
เอาแล้วครับ เหมือนน้องเปรมก็ตกนิดๆนะครับ พี่ซาบอนหน้าแดงแล้วครับ
พยายามจะแซง
พยายามจะแซงน้องครับ พี่เขาบอกเขาเต็มที่ครับ
น้องเขาเก็บไว้รอบสุดท้ายชัวร์
สุดท้ายคือพี่นัทครับ
ไปเลย
ฝากด้วยนะซาบอล
ลูฟี่
ไปแล้วครับพี่นัทครับ
จะตายครับ
โอ้นี่สับอยู่นะ
รถ ambulance อยู่ข้างนอกหรือเปล่า ambulance
นะสู้ๆไป
พี่นัท
สับ
คือเขา200 เมตรได้เปรียบจริงๆนะครับ200 เมตรนี่วิ่งสุดได้เลยครับ
50 เมตรแล้ว
อัดแล้วเนี่ย
ไป
น้องอัดแล้ว
โอ้ยนี่อัดแล้วอัดแล้ว
เร็ว อย่าให้ยูทูบเบอร์เราเสีย ไป เร็ว ไป
โอ้โหพี่นัท พี่นัททันไหม ไม่ทันครับ
หน้าไม่ได้เลย
โอ้นี่ครับเฉือนนิดเดียวครับ
นิดเดียวฮะนิดเดียว
ด้วยร่างกาย 70% นะครับน้องเปรมสามารถเฉือนชนะพี่ๆทั้ง 4 ได้ครับ ขอบคุณพี่ๆทั้ง 4 มากนะครับขอบคุณมากครับท่านผู้การครับเวลาที่น้องทำได้คือ 2.24 จริงๆเรามีคุยกับเขาคร่าวๆว่าอยากให้เขาได้เวลาดีกว่าแมตช์ก่อนหน้าที่ได้ 2.21 แต่ว่าด้วยร่างกายที่กรอบจริงๆก็ได้มีการคุยกันถ้าเราจัดแมตช์วิ่งให้แล้วหนูจะสามารถเร็วกว่านี้ได้ไหมและเปรมตอบพี่ทีมงานว่า
อยากลอง
อยากลองครับ
ขอโอกาสอีกครั้ง
จึงเป็นที่มาของการวิ่งครั้งนี้ครับ เรากลับมาที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ และน้องเปรมกลับมาคนเดียวครับ ไปแล้วครับ2 นาที21 วินาทีครับวิ่ง2รอบครับ
ร่างกาย
ดูเพรียวขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
เขา firm มากเลยอ่ะ
คือวันที่มาครับวันนั้นเจ็บแต่วันนี้อุปสรรคคือมันมีน้ำนะครับมีน้ำฝนเพิ่งตกครับ
สู้ๆลูก
โอ้โหวิ่งดีมาก
โอ้ดูกล้ามเนื้อ
ไหลเลยมา
2 นาที 21 นี่คือตกรอบ1 นาที 10 วิครับโดยประมาณ
อย่างเร็ว
เดี๋ยวต้องลุ้นดูรอบแรกก่อนครับว่า รอบแรกน้องได้เวลาเท่าไหร่ครับ เป้าหมายคือ2นาที21นะครับรอบแรกควรจะใกล้ๆ1นาที10ครับ เอาละครับดูรอบแรกกันครับ เวลาของรอบแรกก็คือ1นาที 7วินาทีครับ
โอ้ย เลิศ
เอาละครับมีลุ้นครับ
ผมว่ามันต้องดี
นี่คือใส่สุดนะครับ
ขึ้นอีกอะ
ใช่
นี่คือใส่สุดครับผมไม่แน่ใจครึ่งหลังจะเป็นยังไงครับ
อันที่แล้วดูรอๆนะ
คราวที่แล้วมันต่อเนื่องไงหลายวันไง
คราวที่แล้วเขาเจ็บครับเขาเจ็บ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาใส่ไม่หยุดเลยอ่ะ
นี่เต็มฟอร์มเต็มฟอร์ม โอ้โหลูกเอ้ย
ผมยังนึกอยู่เลยนะว่าถ้าเปรมมีโภชนาการอาหารที่ดีนะ
จริงจริง
วิทยาศาสตร์การกีฬาดีๆนะ ดีเลย
ใจเขาได้อะ
ทำไมมันกล้ามอะไรอย่างนี้ล่ะลูก
โอ้นี่คือใส่สุดครับ
โอ้โหกล้ามเนื้อ
โอ้โห
โอ้โหน้องใส่สุดมากครับ แต่ผมว่าน้องตกลงนิดนึงครับ
รอบนี้อะคะ
เปรมดูตกลงนิดนึงนะลูก
ใช่
ฝนมันตกด้วยครับ
ใช่มันต้องวิ่งหลบน้ำด้วยอะ
เวลาที่ได้ต้องต่ำกว่า2นาที21วินะครับ
เท่าไหร่
เวลาที่ได้คือ
สุดยอด
2 นาที18วินาทีครับ เปรมลูกพอมาวิ่งอีกครั้งทำไมเราทำได้ลูก
ร่างกายดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะครับคือเวลา 2.21 เนี่ยไม่ใช่เวลาที่ยากไปสำหรับเปรมครับปัญหาของเปรมก็คือเรื่องอาการกรอบล้าแล้วก็มีบาดเจ็บนะครับแต่ว่าในที่สุดน้องเปรมก็ทำได้สำเร็จเก่งมากๆลูกเก่งมากๆครับ
ไม่สมบูรณ์
เปรมลูกที่กลางเวทีครับมาครับ ท่านกรรมการครับวันนี้เราได้เห็นเด็กเก่งเด็กน่ารักได้รู้จักกับน้องเปรมทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
เปรมครับดีใจมากที่ได้เจอเปรมนะพี่ว่าหนูเป็นนักวิ่งบนลู่และเป็นนักวิ่งบนเส้นทางชีวิตด้วยอ่ะ กีฬาวิ่งมันสอนอะไรเราเยอะมากนะที่ชอบการวิ่งเพราะว่าเห็นนี่แหละหนูก็น่าจะรู้ดีฉะนั้นทุกเช้าเวลาตื่นมาซ้อมวิ่งอ่ะ นอกจากซ้อมบนลู่แล้วซ้อมในหัวด้วยว่าเรากำลังวิ่งแข่งบนเส้นทางชีวิตเราอยู่สิ่งที่มันสำคัญคือถ้าเรารู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไรอ่ะ เราก็ต้องวิ่งให้จบอ่ะก็เหมือนหนูลงไปวิ่งต้องวิ่งให้จบ และสิ่งที่สำคัญมากๆนะก็คือ ความอดทนมันไปทีละก้าวถูกป่ะชีวิตมันอีกยาวไกลเราต้องอดทนอดทนอดทนมันอาจจะลำบากหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยเราต้องอดทนเพราะเรารู้ว่าสุดท้ายเราเป้าหมายเราคืออะไร และที่สำคัญนักวิ่งเวลาเขาวิ่งเนี่ย เขาให้เชิดหน้าแล้วมองไปที่ข้างหน้าใช่ป่ะไม่มองกลับหลังไม่มองลงล่างด้วย หน้าที่เราคือต้องไปให้สุดเพราะทุกคนเขารอเชียร์กันที่เส้นชัยเนอะ สู้ๆนะคะ
ค่ะ
ติดตามตลอดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราอยากเห็นทีมชาติ ไปให้ถึงให้ได้นะครับ พวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะขอบคุณค่ะ
เปรมลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตของหนู เรื่องราวความเป็นเด็กดีเด็กกตัญญูเรื่องราวอนาคตบนเส้นทางการวิ่งของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านชื่นชมในหนูมากนะลูกท่านฝากส่งกำลังใจมาถึงหนู King Power เชื่อในพลังคนไทยและเชื่อในพลังของความเป็นไปได้ท่านฝากบอกว่าเรื่องความฝันในการสร้างบ้านไม่ใช่ปัญหาท่านทราบตัวเลขแล้วว่าเท่าไหร่ท่านบอกว่า King Power ยินดีมอบทุนให้หนูไปสร้างบ้าน 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
เปรมลูก ความฝันที่เราฝันไว้มานาน ทำได้ในวันนี้จากความสามารถของหนู จากความเป็นเด็กดีของหนูหนูรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
รู้สึกดีใจค่ะ ที่ทำได้
หนูอยากพูดความรู้สึกในใจตรงนี้กับใครที่สุดลูก
พ่อกับแม่ค่ะ
พ่อกับแม่ลูกหนูอยากจะพูดอะไรกับพ่อและแม่พูดได้เลยลูก
หนูอยากบอกพ่อกับแม่ว่าหนูทำได้แล้วนะคะ หนูทำได้แล้วหนูพ่อแม่ไม่ลำบากแล้วค่ะ
พ่อและแม่น้องเปรมครับ
ครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่เลี้ยงลูกได้ดีมากครับพ่อครับ 40,000 นี่สร้างบ้านได้
ใจจริงก็ไม่อยากให้เป็นทุนของลูกครับผม
ไม่รู้มาก่อนว่าลูกจะมาขอทุนสร้างบ้านนะคะ
อ๋อพ่อแม่ไม่ทราบ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบมาก่อน
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ คุณพ่อคุณแม่อยากให้เป็นทุน
ทุนการศึกษาน้องค่ะ
ให้เขาได้เรียน
ครับ ครับผม
ให้น้องฝากมอบให้น้อง
แต่ลูกอยากให้เป็นทุนในการสร้างบ้านผมอยากคุณพ่อคุณแม่ตามใจน้องได้ไหมครับเพราะว่าเขาอยากให้พ่อแม่สบาย
ได้ครับผม
นะพ่อแม่40,000ไหวนะพ่อ
ครับผม
สร้างได้นะ40,000สร้างได้นะครับ
ค่ะ
เปรมลูก ท่านทราบเรื่องที่หนูเท้าเจ็บแล้วผู้ใหญ่ King Power บอกว่า ขาหนูต้องดูแลลูกนอกจากเงินสร้างบ้าน 40,000 ท่านให้งบเพิ่มอีก 10,000 บาทให้หนูไปรักษาให้หาย และทางรายการสืบทราบมาว่าทางคุณพ่อคุณแม่มีหนี้นอกระบบอยู่ 24,450 บาท ทางผู้ใหญ่ King Power บอกว่าตรงนี้ถ้าไม่ดูแลเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปลำบากนะครับทาง King Power ปลดหนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ รวมวันนี้นะครับมอบให้น้องเปรมและครอบครัวจาก King Power 70,450 บาทจาก King Power ครับ เขาห่วงว่า ถ้าเขาเรียนแล้วจะเป็นภาระพ่อแม่แล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นภาระเขาพูดมาคำหนึ่งพ่อแม่อธิบายเขาหน่อย
ไม่ใช่ภาระของพ่อของแม่ลูกเลย
หนูไม่ใช่ภาระพ่อแม่นะลูก แม่อยากให้หนูได้เรียนสูง
คุณพ่อคุณแม่ครับน้องเปรมครับ ที่ King Power ครับเขามีมูลนิธิชื่อว่าวิชัยศรีวัฒนประภา มูลนิธินี้ครับเขาจะคอยสอดส่องค้นหา เด็กดีเด็กกตัญญูแต่ว่าขาดแคลนโอกาส และเขาตั้งใจมุ่งมั่นจะส่งเด็กกลุ่มนี้ครับให้ก้าวสู่ความฝันด้านการศึกษา ผู้ใหญ่ King Power ฝากบอกลูกนะครับว่าอนาคตข้างหน้าถ้าหนูอยากจะเป็นตำรวจหนูสอบเข้าในร้อยตำรวจหนูอยากจะเป็นทนายหนูเรียนนิติศาสตร์ หนูอยากจะทำอะไรหนูอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตอยากเป็นหมอพยาบาลครูทหารได้หมดหนูอย่ากังวลเรื่องงบประมาณในการเรียนเพราะจากวันนี้เป็นต้นไป มูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาส่งหนูเรียนจบปริญญาตรีลูก ตอนนี้หนูรู้สึกไงกับตัวเองลูก
ดีใจค่ะ
หนูอยากจะบอกอะไรพ่อกับแม่ลูกได้เลยลูก
รักพ่อกับแม่
สู้หนูทำได้เลย เก่งมาก
หนูอยากจะบอกอะไรผู้ใหญ่ King Power พูดกับท่านผ่านกล้องนี้เลยลูก
หนูอยากจะขอบคุณ King Power ค่ะ ที่สนับสนุนหนูค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ และจะทำสิ่งที่หนูฝันให้ได้ค่ะ หนูจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่คืออนาคตของวงการวิ่งบ้านเราและนี่คือว่าที่เด็กเรียนจบปริญญาตรีอีกหนึ่งคนจากมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาครับน้องเปรมครับ ขอบคุณมากครับพ่อแม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เห็นจังหวะตอนที่พ่อกับแม่บอกว่าไม่ได้อยากได้ทุนสร้างบ้านแล้วเขาตีพ่อนะ เขาตีพ่อแสดงว่าเขาไม่บอกพ่อกับแม่ผมว่านี่คือรักแท้ที่บริสุทธิ์มากคือพ่อกับแม่ไม่อยากให้อะไรเพื่อตัวเองอ่ะอยากให้ลูกลูกก็อยากให้พ่อแม่ลูกเห็นพ่อแม่ลำบากก็ไม่อยากเรียน กลัวตัวเองจะเป็นภาระแต่พ่อแม่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ขอตบมือให้กับ King Power แบบรู้สึกแบบ
ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
คือเราส่งกรณีน้องเปรมไป ผู้ใหญ่เห็นภาพก็รู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึกว่า ทำอย่างไรจะช่วยเด็กคนนี้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้คือผมว่าท่านไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติ ท่านแค่รู้สึกว่า
เป็นเด็กดี
เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ควรได้รับโอกาส ขอบคุณมากๆครับ King Power ครับ
ขอบคุณ
มากๆเลยค่ะ
ท่านผู้การครับวันนี้คือวันสุดท้ายที่เราสามารถประมูลได้แล้วนะครับโครงการ
อืม
Super Art Charity ของเราถึง 2 ทุ่มนะครับที่แฟนเพจของเราครับ Super 10 Super จิ๋วครับจะมีผลงานของศิลปิน 15 ท่าน 15 ท่านนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมกุศลกับเรานะครับในการส่งต่อให้เด็กไทยได้มีอนาคตทางด้านการศึกษาก็สามารถบริจาคได้
ค่ะ
5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 บาท 1,000 บาท ตามสะดวกเลยครับตรงนี้ส่งตรงถึงเด็กเลยนะครับผ่านกสศคือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
ค่ะ
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ